ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะเอา พวกเครื่องรางขึ้นมาบ้างครับ คือ เป็นของที่ หายากพอสมควรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่ นะ ที่เคยเห็นมาก็ส่วนใหญ่จะเป็นของทำเลียนแบบขึ้นมานะครับ อันนี้คือมีดหมอหลพ เดิมนะครับ ผมเห็นครั้งแรกผมก็รู้สึกทึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นของที่ ลึกลับซับซ้อนมากกว่าที่เคยเห็นในตลาดทั่วไปนะครับ อันดับแรกผมดู ความหลากหลายของ ของสนิมโลหะที่ปรากฏอยู่ที่ใบมีดนะครับ เยอะจริงๆครับ ไม่เคยเห็นมากมายขนาดนี้ฮะเดี๋ยวจะให้ดูเป็นอย่างๆไปนะครับ แล้วตัวด้ามนะอันนี้ก็ บางทีเขาก็บอกว่าทำจากงานะครับ แต่อันนี้อันนี้ไม่ใช่งานะ อันนี้อาจจะเป็นพวกกระดูกช้างนะครับ ผมก็เห็นที่ทำจากงาพวกนั้นของเกเยอะครับแต่งาแท้อยู่ครับนะผมก็มีอยู่อันหนึ่งเป็นงาแท้ครับ แต่ว่ามีดนี่ไม่ใช่ เพราะนั้นเรามานั่งดูว่าด้ามแท้แล้วก็มีดแท้นะครับนะ แล้วก็ตัวปลอกมีดนะครับ ก็จะเป็นไม้ เขาเรียกว่าแก่นคูนนะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้ครับ ผมว่านี่ก็น่าจะใช่อยู่ลักษณะ ใกล้เคียงอันนี้ต้องถามพวกเก่งทางด้านไม้ครับ ตอนนี้ สิ่งที่เราจะต้องดูต่อไปก็คือพวกความเก่าของปลอกนะครับ ของงาไอความเก่าของพวก เนื้อเงินทั้งหลายนะครับ นะแล้วก็จะไล่ให้ดูไปทีละเรื่องนะฮะว่าเก่ามันเป็นยังไงนะครับ นะ ให้ดูอีกด้านนึงฮะ นะดูลักษณะการแกะสลักเห็นไหมฮะ พวกลวดลายบนเนื้อเอ่อบนบนเนื้อเงิน แล้วก็ลวดลายที่ปรากฏอยู่ที่ใบตัวมีดนะครับอันนี้จะแกะสลัก เป็นพวกเครื่องมือที่มัน ที่ค่อนข้างจะ ตัวตอกลงไปบนเหล็กนะฮะ ที่เป็นคล้ายๆวงเล็บนะฮะลักษณะคล้ายวงเล็บ ตอกสลักลงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเงิน อันนี้ก็เงินทั้งหมดนะฮะลักษณะอันนี้เราต้องดูเงินให้เป็นก่อนดูเงินและสนิมเงินนะครับ เงินเป็นอย่างไรสนิมเงินเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จริงๆของปลอมก็ทำได้ไม่ยากหรอกครับของพวกนี้ นะครับ ที่จะดูได้ก็คือพวกสนิม ที่อาจจะเก่าหน่อยนะครับนะ อันนี้ก็ ของปลอมก็ จะเป็นอะไรก็ได้ครับ อาจจะเป็น งาก็มีนะครับ เป็นกระดูกก็มีนะครับ นะเพราะฉะนั้นจุดเน้นจึงไม่ได้อยู่ที่องค์ประกอบนะครับ จุดอยู่จุดเน้นอยู่ที่ความเก่าครับนะอย่างพวก กระดูกเนี่ยมันก็ต้องเก่านะเก่าคือยังไง เก่าก็คือมีลักษณะเหลืองๆนะครับ มีลักษณะแตกน้ำมันอยู่ในเนื้อนะครับ แล้วก็เข้าลักษณะถ้าจะพูดถึงลักษณะของมวลสารก็เป็นพวก จะต้องมีการงอกของ ปูนออกมาที่ผิวนะครับ ปูนแล้วก็น้ำมันนะคล้ายๆโคกลุ่มผ้าเนื้อผงเหมือนกันนะฮะพวกที่มีแคลเซียมก็จะมีการงอกลักษณะเดียวกันนี้ครับ นะอันนี้ เบื้องต้นก็ให้ดูในเรื่องของ ลายสนิมที่อยู่ในเนื้อครับ ลายแกะนี้ก็ ถ้าใครจำได้ถ้ามีหลายๆชิ้นก็อาจจะจำได้ จำใช้วิธีจำพวกลายพวกนี้มันก็ได้แต่ว่าถ้าเรามีชิ้นเดียวก็เราก็หมดสิทธิ์นะครับเราไม่มีข้อเปรียบเทียบ เพราะนั้นเราก็ดูพวกความเก่าของสนิมที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเงินนะครับอันนี้ก็ต้องส่องดูนะฮะใช้ไฟ สามสิบเอ็กซ์ทางเดียวนะครับมองเห็นลงไปก็จะเห็นเป็นสนิมเป็นชั้นๆชั้นๆลงไปในเนื้อเงินนะครับ อันนี้ภาพถ่ายไม่ชัดครับ ต้องดูของจริงครับ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็ให้ดู ความหลากหลายแล้วก็สนิมท่อนซับแล้วก็ความเก่าความเก่าของ ของสนิมต่างๆนะฮะอยู่ตามซอกต่างๆเนี่ยครับเนี่ยฮะ เราต้องดู หลากหลายมิติครับ ครับ เนี่ยดูไปเรื่อยๆดูให้ชัดเลยว่าสนิมหลายชั้นจริงนะฮะไม่ใช่เป็นสนิมที่เพิ่งแต่งมาใหม่ๆนะครับอันนี้ต้องหัดดูเงินให้เป็นครับ อันนี้มาเรื่องของด้ามนะฮะด้ามที่ทำด้วยกระดูกกระดูกช้างนะครับจะเป็นว่ากรามช้างหรือหรืองาคุดหรืออะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ก็ชื่อสมมุติไป นะครับของจริงกรณีคือกระดูกแน่นอนนะครับ รู้ได้ไงเป็นกระดูกนะฮะเป็นลายเส้นกระดูกนะครับ แล้วก็มีลักษณะของน้ำมันอยู่ในเนื้อนะครับนะ แล้วก็มีลักษณะต่างๆที่มันงอกขึ้นมาที่ผิวเนี่ยอันนี้ต้องใช้กล้องไฟ สามสิบเอ็กซ์ ไปทางเดียวส่องแล้วจะมองเห็นการงอกนะฮะนี่ถ้าเก่ามากก็จะงอกชัดเจนครับนะถ้าไม่เก่าก็ไม่มีการงอกอะไรประมาณนี้แล้วก็น้ำมันก็ แตกอยู่ข้างในไม่ใช่ว่าทาสีเหลืองอยู่ข้างนอกนะครับอันนี้ก็คือการดูความเก่าของของกระดูกนะครับ นะแล้วก็ไล่ไปก็เป็นเรื่องของนี่ก็อีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ จะเห็น อันนี้แสงดีหน่อยนะครับจะเห็นชัดเจนนะเห็นลายเนื้อ กระดูกนะครับลายเสี้ยนกระดูกนะครับแล้วก็มีลายแตก ของน้ำมันตามเสี้ยนนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับ ไม่ใช่สีทาอยู่ข้างนอกนะครับทุกอย่างอยู่ข้างใน นะครับถ้าข้างนอกเราก็จะมองเห็นลักษณะของการงอกของ แคลเซียมคาร์บอเนตนะแคลเซียมไบคาร์บอเนตแล้วก็น้ำมันที่ผิวนะครับ นะ อันนี้ก็อีกอย่างนึงอันนี้ต้องดูที่ผิวอันนี้เราส่องมุมนี้เราจะเห็นเนื้อในได้ชัดเจนนะครับอันนี้คือความเก่าของ ของกระดูกนะครับ นะฮะลองดูอีกมิติหนึ่งก็จะเห็นนะฮะเห็นเป็นลายๆเส้นๆอยู่ดังนี้ครับนะถ้ากระดูกใหม่ก็จะ ไม่ขึ้นขนาดนี้ครับ นะ ทีนี้ดูที่ตัวมีดนะครับ ตัวมีดจะเห็นว่าสนิมเยอะจริงๆนะครับสนิมทองก็มีนะครับสนิมเงินก็มีนะสนิมทองแดงก็มีสนิมโลหะทั้งหลายผมว่าจะน่าจะเป็นกลุ่มโลหะทุกอย่างที่พอจะหาได้มารวมกันจริงๆเลยนะครับแต่ตัวหลักๆก็คือเหล็กครับนะฮะหลักๆคือเหล็กแล้วก็มีสนิมอย่างอื่น ปะปนมามากมายนะครับเยอะมากครับนะดูไปทีละจุดเลยครับ พวกของที่เขาทำเลียนแบบขึ้นมาเนี่ยสนิมจะไม่หลากหลาย แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะออกสีขาวๆซีดๆธรรมดาเป็นพวกโลหะผสมพวก อัลลอยสมัยใหม่ครับไม่ค่อยมีสนิมอะไรมากมาย เพราะว่าสนิมตัวนี้มันต้องเกิดจากในเนื้อครับแล้วมันทำยากแล้วมันสนิมข้างนอกที่เกินมันที่ผิวกับสนิมในเนื้อต้องไล่ตามกันมาครับไม่ใช่ว่า มีสนิมที่ผิวแต่ไม่มีสนิมในเนื้อหรือมีสนิมในเนื้อแต่ไม่มีที่ผิวไอ้อย่างนั้นไม่น่าไว้ใจครับ ครับอันนี้ก็คือจะให้ดู ลักษณะ สนิมตลอดแนวเลยครับหลากหลายมากครับส่องไปนี่ลายพร้อยเลยครับ นะแล้วก็ดูลักษณะลายแกะไปด้วยนะครับลักษณะลายแกะพวกนี้ก็น่าจะเป็นเอกลักษณ์ผมก็ไม่เคยเห็น ลายแกะแบบอื่นนะฮะแต่ว่าผมดูไอ้ความเก่าของโลหะเป็นหลักนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยสนิมหลากหลายมากครับแต่ละจุดไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ถ้าเป็นขาวขาวซีดๆมา สีเดียว ไม่น่าเล่นครับไม่น่าสนใจครับ คือมันไม่มีความหลากหลายพอนะครับดูอีกด้านหนึ่งครับด้านหนึ่งก็จะมองเห็นนะครับเนี่ยการสลักเป็นตัวชื่อตัวลายตัวอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เห็นไหมฮะสนิมหลากหลายมากนะลายพร้อยอยู่ในเนื้อเลยนะครับ นะ มาเรื่อยๆครับ นะ นะครับพอซูมเข้าไปจะยิ่งชัดครับนะสนิมออกสีน้ำเงินเหลืองๆนะฮะออกสนิมเขียว นะออกสนิมลวดลายอะไรมากมายนะครับ นะ นี่ครับ ที่ผมบอกว่าเป็นสนิมพวก สนิมพวกสีแดงๆคล้ายๆพวกสนิมทองคำอยู่ในเนื้อนะครับ นะมีพวกนี้ทองด้วยมันมีอาจจะมีพวกสนิมเหล็ก ปนอยู่บ้างอะไรพวกนี้เป็นพวกอลลอยครับ สนิมเหล็กไม่ไม่ค่อยปรากฏนะ อาจจะเหล็กอาจจะถูกปิดกั้นนะเป็นสนิมอย่างอื่นซะเยอะนะครับ นะครับ นะลองดูนะครับ เนี่ยลักษณะสนิมหลากหลายตลอดแนวครับไม่มีซ้ำครับ นะ นะ ดูเรื่อยๆนะครับ นะครับ ของเก๊ก็อย่างมากก็ทำสี เอ่อปลายประมาณนั้นนะครับแต่การทำสีกับสนิมในเนื้อคนละอย่างครับ แล้วก็จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งคือสันตรงสันเนี่ย จะมี โลหะที่เป็นพวก เข้าใจว่าน่าจะเป็นพวก นาคนะครับ อยู่บนสันเขาทำรอยรอยแหว่งเอาไว้ครับรอยแหว่งแล้วก็เติมเนื้อนาคเข้าไปนะครับ เนื้อนาคตรงนี้ ดูลักษณะรอยตะไบนะครับจะเห็นได้ว่า รอยตะไบต่างๆเนี่ยมีความเก่ามากแต่นาคตัวนี้ ยังเกิดสนิมน้อยนะครับ นะรอยตะไบตรงกันเลยครับรอยตะไบต่อเนื่องกันหมดเห็นไหมฮะนี่คือจุดสำคัญในการสังเกตด้วยนะครับ ว่าอันนี้มาโปะทีหลังหรือว่าโปะมาพร้อมกันนะครับ เห็นได้ว่าโลหะแต่ละชนิดเกิดสนิมไม่พร้อมกันเลยนะครับนะโลหะพื้นฐานเนี่ยเป็นสนิมหมดแล้วนะหลากหลายเหี่ยวฉ่ำนวลปรากฏชัดเจนใช่ไหมครับ นะถ้าเห็นถ้ามาดู มีด จริงๆก็จะชัดกว่านี้ครับอันนี้รูปถ่ายได้แค่นี้ครับ อันนี้ ลายต่างๆเนี่ยเป็นการตะไบตั้งแต่สมัยแรกๆเลยแต่ สนิมในเนื้อที่เป็นเนื้อนาค ยังเกิดน้อยนะครับแต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นมีความลึกอยู่ในเนื้อครับแต่เกิดน้อยนะครับแต่ว่าสนิมโลหะอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงนะครับนะครับ ที่รอยตะไบผ่านไปเส้นเดียวกันนี่นะครับ นะฮะดูรอยตะไบตัวสำคัญนะฮะจะได้รู้ว่าเป็นอายุเดียวกัน นะฮะ ต่างกัน ต่างกันมากครับเนี่ยฮะคือลักษณะการตรวจสอบว่า อายุได้ไหมนะฮะบางทีโลหะ อาจจะเกิดสนิมไม่เท่ากันนะครับก็จะ มีสนิมไม่เท่ากันแต่ว่าอายุเดียวกันนะครับ เนี่ยให้ซูมให้ดูอีกครั้งนะครับ เห็นลายครับลายการเกิดสนิมในเนื้อด้วยครับ นะ นี่ก็คือลักษณะของการ ดู มีดหมอ ลพ เดิมครับ ก็ใครที่มาเรียนเรื่องโลหะนะครับหรือว่าเรียนเรื่องเนื้อชิน ก็ผมก็จะมีตัวอย่างนี้ไว้ให้ดูครับ ขอเชิญนะครับ เรียนฟรีครับทุกเมื่อครับ